เฮ้ยใจเย็นใจเย็นบอล ทำอะไรกันเนี่ย
มาสร้างบ้านให้บีเอ็มค่ะ
ฮะ
มาดูหนัง
อะไรนะ
ดูหนังค่ะ
คนนี้บอกว่าอะไรนะ อันนี้มาทำอะไรนะ
มาดูหนัง
แล้วเนี่ย
มาสร้างบ้านพี่น้อง
แล้วคนนั้นล่ะครับคนนั้นมาทำอะไร
มานั่งดูการ์ตูนไม่ให้นั่งดูการ์ตูนครับ
ฮะ พูดสิ
นั่งดูการ์ตูนครับ
แล้วก็จะพูดใหม่นะครับ
พูดใหม่เดี๋ยวให้ดู
เบมคนนั้นทำอะไรนะทำอะไร
พูดมาค่ะ
ไม่ใช่เราอะทำอะไรเราอะทำอะไร
มาดูกันดูอะไร
นั่งทำอะไร
การ์ตูนครับดิ
ฮะ
ฮะ ดูดิ
ไม่ใช่เราเข้ามาตรงนี้ทำไม
มาดูการ์ตูนครับดูหมา
ฮะ อะไรนะ
ดูหมา
ดูมา
ไม่ใช่สั่งสอนน้อง
นี่ครับ ในแต่ละวันของเด็กๆน้องบีเอ็มเอาอย่าลุกระวังโดนหัว
ระวังระวัง
ระวังหัวระวังหัว
น้องเอ็มครับเป็นอะไรครับ
นี่ครับ ในแต่ละวันเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ
แต่ละวันนั่งเล่นแอบเบนกัน
ตั้ง อ๋อโอเค
ระวัง ใครอ่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแชมป์ด้วยนะครับเดี๋ยวน้องบีเอ็มก็ปล่อยให้น้องบีเอ็มครับดูการ์ตูนไปก่อนโอเคครับ
ใครอ่ะ ใช่หรอวะ พี่รถมุก หน่วย